อ่ะข้อต่อมานะครับ ข้อที่ ห้า นะครับ ข้อใดครับเป็นวิธีการเพิ่มรูปภาพนะครับ เข้ามาในงานที่เราสร้างด้วยโปรแกรม Microsoft Word โอเค ข้อนี้เป็นการเพิ่มรูปเข้ามาในงาน Word ของเราอ่านะครับ ข้อนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับ ข้อนี้เชื่อว่าทุกคนน่าจะค่อนข้างตอบได้ ถ้าโจทย์เขาแบบเอ่อไม่มีอะไรไปมากกว่านี้ และตัวเลือกเขาไม่ได้หลอกอะไรให้เราสับสนไปมากนะครับ เราก็สามารถจะตอบได้ ทีนี้ข้อนี้ครับเป็นการเพิ่มรูปภาพเข้ามา อย่างที่เคยย้ำแหละว่าการเพิ่มยัดตัดใส่เนี่ย มันจะต้องไปที่แท็บไหนครับ มันต้องแท็บ insert แน่ๆครับ การเพิ่มตัวนี้ครับต้องไปที่ไหนครับ insert นะครับ การเพิ่มยัดตัดใส่ไปที่ insert หรือการแทรกนั่นเอง แทรกอะไรครับ แทรกรูปภาพ รูปภาพเนี่ยบางคนแบบเฮ้ยอาจจะได้อังกฤษ บางคนอาจจะมีคุณคุณว่าเฮ้ยมันมีอยู่สองคำเกิดขึ้นครับ นั่นก็คือคำว่าอะไรครับคำว่า picture อ่าก็คือรูปภาพเหมือนกัน แล้วก็ image ก็แปลว่ารูปภาพ บางคนอาจจะคิดเยอะไปนะครับ แต่ในตัว power เอ่อทั้งหมดเลย Word PowerPoint Excel ทั้ง สาม โปรแกรมใช้คำเดียวกันครับ ไม่ต้องซีเรียสมาก นั่นก็คืออะไรเอ่ย ใช้คำว่า picture ครับ ดังนั้นเวลาที่เราจะแทรกรูปภาพเข้ามาในงานเอกสารไม่ว่าจะเป็นงาน Word PowerPoint หรือ Excel ก็ตามไปที่เดียวกันหมดเลยครับ นั่นก็คือไปที่ insert นี่ครับ จากนั้นไปที่ไหนครับ ไปที่ picture ครับ ตอบข้อ สอง ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นถ้าโจทย์เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวเลือกมีอย่างนี้นั่นเนี่ย เราสามารถตอบได้เลยครับว่าให้ไปที่ insert ไปที่แท็บ insert แล้วก็ไปที่ picture เราจะเจอเลย ทีนี้มันก็จะมีบางปีครับ อย่างเช่น ข้อนี้ก็ถือว่าออกบ่อยมากนะ ที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่มรูปภาพเข้ามา บางปีก็เพิ่มตารางอย่างเงี้ย มันออกบ่อยมากๆเลย แต่ว่าไอ้รูปภาพเนี่ยรู้สึกว่าจะออกมา สอง ครั้งแล้วนะครับ ครั้งก่อนเนี่ยเขาถามว่าเป็นภาพออนไลน์ เราจะนำเอาเข้ายังไงนะครับ แต่ครั้งนี้ถามแค่ว่าเอาภาพเข้าสู่งานเฉยๆ ไม่ระบุครับว่าเป็นภาพออนไลน์ ภาพจากในเครื่อง หรือภาพที่มีอยู่ในคลัง ไม่ได้ระบุนะครับ ปีนี้ตอบเลยครับว่า insert picture แต่ปีก่อนๆนั้นก็คือถามปีก่อนนั้นถามว่าถ้าต้องการภาพออนไลน์นะครับ ค้นหาภาพออนไลน์เพื่อ insert เข้ามาในงานเนี่ย จะต้องไปที่ไหนนะครับ แน่นอนครับว่าเมื่อเราเลือกไปที่ไหนครับ เมื่อเราเลือกไปที่ insert หรือแทรกไปที่รูปภาพแล้ว มันจะให้เราทำอะไรต่อครับ มันจะให้เราเลือกแหล่งรูปภาพที่เราจะต้องนำเข้าสู่โปรแกรมของเราอ่าทีนี้ไอ้ตัวไอ้ตัวเนี้ยครับ ไอ้ตัวแหล่งรูปภาพเนี่ย มันจะมีอยู่ สาม แหล่งหลักๆ อันนี้ครับ แหล่งที่ หนึ่ง ก็คืออุปกรณ์นี้หรือว่า this device this device คืออะไร ก็คือเอ่อการแทรกรูปภาพจากภาพที่มีอยู่แล้วในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา โอเคไหมอันที่หนึ่งนะ อันที่สองล่ะ รูปภาพในคลังหรือว่า stock image ตัวนี้นะครับ เอ่อเป็นภาพที่มันมีอยู่แล้วภายในโปรแกรม แต่ก่อนไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับ ภาพตัดปะ ภาพตัดแปะ ภาพอะไรนี่แหละนะครับ มันมีอยู่ในคลังของตัว Office อยู่แล้ว มันมีอยู่ในคลังของตัวโปรแกรมอยู่แล้วนะครับ ซึ่งภาพมันก็จะมีข้อจำกัดแหละนะครับ เนื่องจากว่าอ่ามันก็จะใส่มาให้เยอะไม่ได้ เดี๋ยวตัวซอฟต์แวร์หรือตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะใหญ่เกินไป มันจะหนักเกินไปนะครับ ดังนั้นไอ้ตัวนี้มันจะมีอยู่ในตัว โปรแกรมอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายคืออะไรครับ รูปภาพออนไลน์ครับ หรือว่า Picture อ่า Online Picture ตัวนี้จะเป็นการไปค้นหาภาพจากอินเทอร์เน็ตนั่นเอง ตัวนี้นะเป็นการไปค้นหาภาพจากอินเทอร์เน็ต ไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องออกจากโปรแกรมแล้วไป search Google หานะ ตัวนี้ไม่ใช่อย่างนั้น ตัวนี้หมายถึงว่า พอเราคลิกไปที่ตรงนี้ไอ้ตัว Microsoft Word เนี่ยนะครับ หรือ PowerPoint หรือ Excel เองก็ตาม มันจะมีหน้าต่างตัวหนึ่งเด้งขึ้นมา แล้ว มีช่องให้เรากรอกว่าเราอยากได้ภาพประเภทไหน เรากรอก keyword เข้าไป เหมือนเราค้น Google เลย เรากรอก keyword เข้าไปแล้วไอ้ตัวโปรแกรมเนี่ย มันก็จะทำหน้าที่อะไรครับ ไปค้นหาให้ ไปค้นหาภาพที่ตรงกับ keyword ของเราให้ รวมทั้งภาพที่มันหามาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพที่ฟรีนะครับ แล้วก็ถ้าภาพไหนที่มีโอกาสที่จะมีลิขสิทธิ์เนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนไว้ว่าภาพนี้อาจจะมีลิขสิทธิ์นะนะครับ ดังนั้นถ้าเราเลือกใช้เนี่ย เราจะต้องอ้างอิง ซึ่งไอ้ตัวโปรแกรมเนี่ยมันสามารถที่จะมีฟังก์ชันที่สามารถที่จะดึงตัวอ้างอิงหรือแหล่งที่มามาให้เราได้ด้วยนะครับ ดังนั้น ถ้าพูดถึงการเพิ่มรูปภาพเนี่ย อย่างที่บอกว่าปีที่แล้วมันก็ออกมันถามตัวนี้ครับ มันถามตัว Picture Online ว่าต้องการ insert ภาพเข้ามาในโปรแกรม ต้องใช้เครื่องมือใดหรือต้องใช้เมนูใด นั่นก็คือ Online Picture ในปีที่แล้ว แต่ปีนี้ไม่ได้ระบุครับว่าจะต้องเป็นภาพออนไลน์ แค่ระบุว่าต้องการเพิ่มรูปภาพเข้ามาในโปรแกรม ก็ไปที่ Insert แล้วก็ Picture เห็นไหมวนอยู่แค่นี้นะครับ โปรแกรม Word PowerPoint Excel ไม่ได้ไปไหนไกลเลยครับ วนอยู่แค่นี้ ดังนั้นอ่านแล้วก็ทบทวนทำข้อสอบบ่อยๆนะครับ บ่อยๆเลยนะครับ มันคุ้นแล้วก็ไม่ได้ไปไหนแค่นั้น ดังนั้น ถ้าเราไปเจอข้อสอบที่แบบว่าเอ้ยถามลงลึกถึงขนาดนี้ปุ๊บ พอเราเจอข้อสอบจริงที่มันไม่ได้ลงลึกเนี่ยง่ายเลยสำหรับเราก็เรารู้แล้วว่าเฮ้ยถ้าต้องไปแทรกรูปภาพที่เป็นออนไลน์เราก็ไป insert ไป picture แล้วก็ไป online picture แต่ถ้าข้อนี้เขาไม่ได้ถามเลยว่าต้องเป็นรูปภาพออนไลน์ เราก็จะได้แล้วล่ะ เพราะว่าเราเรียนเรารู้เราอ่านหนังสือมาเยอะกว่า ก็คือเราลงอ่านหนังสือลงไปลึกกว่า ดังนั้นเขาถามตื้นกว่าเราก็สบายชิวๆตอบได้เลยนะครับ ดังนั้นถ้าข้อนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดทั้งโจทย์และตัวเลือกนะครับ เราสามารถตอบข้อสองเป็นข้อที่ถูกต้องได้เลยครับ อ่ะข้อต่อมาข้อที่ หก ครับคำว่า MOOC ตัวนี้เป็นตัวย่อแหละนะครับ MOOC ตัวย่อตัวนี้ครับมาจากข้อความเต็มคือข้อใดนะนะครับตัว MOOC จริงๆแล้วมันคือ Massive Open Online Course ครับที่จริงมันเป็นหลักสูตรที่เอาไว้เรียนแบบออนไลน์ที่แบบใครอยากเรียนตอนไหนก็เรียนใครอยากแบบเข้ามาศึกษาตอนไหนก็เข้ามาเป็นแบบออนไลน์เหมือนคอร์สออนไลน์เอาง่ายๆ แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะคอร์สที่เปิดบริการฟรีนะครับ ให้เราเนี่ยเข้ามาเรียนรู้แบบออนไลน์นะครับ อันนี้เนาะอันนี้คำว่าตัวนี้จริงๆมัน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 มีอยู่ทั่วโลกนะ แต่ว่าถ้าเป็นของไทยเองล่ะอ่ะข้อนี้เดี๋ยวเฉลยก่อนนะ Massive อะไรครับ Massive Open Online Course นะครับ ไม่รู้ว่าตัว choice เนี่ยเขาจะหลอกเราขนาดไหนนะครับ แต่ตัวเลือกตัวนี้นะครับที่สร้างโจทย์ตัวนี้ขึ้นมา พยายามทำให้เป็น MOOC ให้มากที่สุด เพื่อเอาไว้หลอกนั่นแหละเอาง่ายๆ ให้เราสับสนง่ายๆเลยนะครับเนาะแต่keyword สำคัญคือ Massive ครับ Open Online Course นะครับเนาะอ่ะส่วนข้ออื่นไม่ใช่เนาะออฟไลน์ไม่ใช่แน่ๆนะครับ ส่วนอันนี้มันเป็นยังไงครับ ตัวนี้ผิดตรงไหนครับ Massive Open Offline ตัวนี้ไม่ใช่นะครับอ่ะทีนี้มาดูเพิ่มเติมนิดหนึ่งถ้าเป็นของประเทศไทยล่ะ มันมาแล้วนะเรื่องนี้นะนะครับ เรื่องนี้เป็นการอบรมออนไลน์เนาะที่เปิดเสรี ถ้าเป็นประเทศไทยถามว่ามีไหมมีครับ ดูเพิ่มไปหน่อยเผื่อมันออกอีกไม่ไม่แน่มันอาจออกอีกแน่ๆนะฮะตัวนี้ครับ Thailand Cyber นะครับ University Project โดยกระทรวงอุดมศึกษานะครับชื่อมันยาวเนาะหรืออวเนี่ยจับมือกับมหาวิทยาลัยสถานศึกษา หรือว่าหน่วยงานอื่นๆ ทั้งของรัฐและเอกชน ก็มีเหมือนกันครับ เปิดตัวอะไรเอ่ย เปิดตัว Thai MOOC หรือ Thailand Massive Open Online Course เหมือนกัน เขาเปิดที่เว็บไหนล่ะ นี่ครับจำชื่อเว็บนี้ไว้ นี่ครับ ไปเรียนได้นะ เราทุกคนสามารถเข้าไปเรียนได้ หรือใครอยากดูเพิ่มเติมเนี่ยสามารถไปดูได้ ไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้ มีทั้ง Word PowerPoint Excel ให้เราเรียนรู้ด้วยนะครับ เราลองไปดูได้นะนะครับ มีข้อสอบให้ลองทำตัวนี้แหละนะครับ ลองไปดูนะ แล้วก็ตัวนี้เราต้องจำชื่อเขาไปด้วยนะว่า สมมุติว่าปีต่อมาเขาถามแหละ ไม่ถามตัวย่อละก็ถามว่าถ้าเป็นตัว Massive Open Online Course หรือว่า MOOC ตัวเนี้ยนะครับ ของประเทศไทยจะต้องเข้าเรียนผ่านเว็บไซต์ไหน เผื่อเขาเอาเว็บไซต์มาเป็นตัวเลือกนะครับ นั่นก็คืออะไรครับ ไทย moc dot org จำได้ไหม domain name org คืออะไรครับ .or .th หรือ .org คืออะไรครับ องค์กรที่ไม่แสวงหาผล กำไรนั่นเองจำได้ไหมได้ความรู้เรื่องตัวอะไรครับ domain name ไปด้วย ดังนั้นไอ้ตัวนี้มันเปิดบริการให้ฟรีครับให้ประชาชนเข้าไปเรียนรู้ ถ้าเรียนรู้จบตามคอร์สแล้วก็ทำแบบทดสอบผ่านตามคอร์สแล้วเนี่ยเราจะได้ใบประกาศนียบัตรมาด้วยนะครับ สามารถเก็บสะสมไว้ได้ด้วยนะครับนะดังนั้นตัวนี้ลองไปเรียนรู้ดูมีหลายอย่างเลยนะ อาจจะมีทั้ง Word PowerPoint Excel ซึ่งนอกจากเราจะได้ความรู้แล้วเรา สามารถเอามาใช้สอบได้ด้วย หรือพวกเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆ ที่เราจะใช้สอบเนี่ยหรืออันอื่นๆ แล้วแล้วแต่วิชาอื่นๆภาษาอังกฤษก็มีนะครับ เราสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ลองนะครับ ลองไปเรียนรู้เพิ่มเติมดูนะนะครับอ่ะ ต่อมานะครับ ข้อนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ถ้า จำออกมาว่าเขาแค่อยากถามชื่อเต็มมันเฉยๆนะครับ เราตอบข้อนี้ไปได้เลยครับว่า Massive Open Online Course ไปได้เลยเนาะถ้าโจทย์ถามว่าชื่อเต็มของคำว่า เอ็ม โอ โอ ซี คืออะไรเราสามารถตอบไปได้เลยครับ นั่นก็คืออะไรครับ Massive Open เอ่อ Open Online Course นั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับ ข้อที่ เจ็ด ครับ ข้อใดครับ เป็นกระบวนการนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลครับ มาใช้เปลี่ยนแปลงการทำธุรกิจอ่ะ เอานี้ keyword ก็คืออยู่ตรงนี้ครับ การนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ มาเปลี่ยนแปลงการทำธุรกิจ ข้อนี้ แล้วก็มีคนแบบจำแล้วก็เอาออกมาแชร์กันว่า เฮ้ย มันมีคำหนึ่งครับ นั่นก็คือคำว่า คำนี้ดิจิตอลอะไรครับ transformation อ่านะครับ ไอ้ตัว Digital Transformation คืออะไร จริงๆ Digital Transformation หรือว่า ดี เอ็กซ์ เนี่ย มันก็คือการนำเอาตัวเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนแปลงภาคธุรกิจนะครับ เพื่อเกิดเป็นการ ธุรกิจแบบใหม่ การเปลี่ยนแปลงกระบวนการทางธุรกิจ เพื่อเพิ่มประสบการณ์ให้ลูกค้าอ่าเนี่ยครับ ประมาณนี้เลยนะเป็นตัวนี้ครับ นี่ ดังนั้นถ้าข้อนี้เขาถามหาว่าเอ้ยแล้วข้อใดครับที่เป็นการนำเอาเทคโนโลยีดิจิตอลมาทำการเปลี่ยนแปลงอะไรในเชิงธุรกิจ เราตอบไปได้เลยครับว่านั่นก็คือ Digital Transformation ตัวนี้ โอเคไหมถ้าโจทย์เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวเลือกมีประมาณนี้ เราสามารถตอบไปได้เลยคือข้อสี่นะครับ คือ Digital Transformation นะนะครับ อย่างที่บอกตลอดเวลาว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับข้อจำกัดว่า หนึ่ง ข้อจำกัดด้านข้อมูลนะครับ ข้อจำกัดด้านข้อสอบนะครับ เนื่องจากว่าเกิดจากการจำอาจจะมีข้อผิดพลาด เราสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับ สามารถแชร์ได้ว่าเอ้ยฉันไปสอบเหมือนกันแต่ว่าข้อสอบไม่ได้ถามอย่างนี้นะ ตัวเลือกไม่ได้มีอย่างนี้นะ ตัวเลือกมีอย่างนี้ ตัวเลือกน่าจะนี้น่าจะถูกกว่าไหมอย่างเงี้ย เราสามารถ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับเนาะ ทีนี้พอพูดมาเรื่องนี้เนี่ยก็เลยเอ่อเอาข้อมูลมาเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่าเฮ้ยไอ้คำว่าดิจิตอลขึ้นต้นเนี่ย จริงๆมันก็มีมีอีกหลายตัวนะครับ มันไม่ได้มีแค่ digital transformation มันอาจจะมีอีกหลายๆอย่างที่มีโอกาสที่เขาจะ หยิบยกขึ้นมาถามเราก็ได้มาออกข้อสอบเราในครั้งต่อไปก็ได้นะครับเนาะอ่ะมาดูกันเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับ ตัวที่หนึ่งครับดิจิตอลครับ literacy คืออะไร digital literacy เนี่ยมันคือทักษะหนึ่งนะครับที่ทดสอบว่าเฮ้ยเรามีความเข้าใจในการที่จะใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนั้นจริงๆหรือไม่นะครับเป็นลักษณะของความสามารถความรู้ความสามารถของคนที่เข้าใจและใช้งานดิจิทัลตัวนั้นเทคโนโลยีดิจิทัลตัวนั้นยกตัวอย่างเช่นเรามีสมาร์ทโฟนถามว่าเรามีความเข้าใจในตัวมันขนาดไหนเราสามารถใช้งานได้มันเต็มประสิทธิภาพขนาดไหนนั่นแหละคือทักษะที่เรียกว่า Digital Literacy คือทักษะความเข้าใจและทักษะการใช้งานดิจิทัลให้เราเนี่ยเกิดประโยชน์สูงสุดให้เราเนี่ยเป็นผู้ควบคุมให้เราเนี่ยรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่ามันคือตัวนี้นะมันใช้งานอย่างนี้นะเราจะได้ไม่ได้ตกเป็นเหยื่ออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นภัยทางดิจิทัลได้ง่ายๆนั่นเองดังนั้นถ้าเรามีทักษะดิจิทัลเนี่ยภัยต่างๆที่มันออกเป็นข่าวเนี่ยแน่นอนครับว่าโอกาสที่เราจะตกเป็นเหยื่อเนี่ยก็ค่อนข้างยากเช่นเดียวกันนะครับเนาะตัวต่อมานะครับ digital marketing digital marketing คืออะไรจริงๆแล้วมันก็คือการทำการตลาดผ่านสื่อดิจิทัลหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จริงๆมันก็มีเยอะมากๆอ่ะในปัจจุบันนะอย่างที่เราเคยเห็น digital marketing เนี่ยเห็นหลายแพลตฟอร์มมากๆถามว่า YouTube เองมีไหมมีนะครับถามว่าอ่า Facebook เองมีไหมมีถามว่า TikTok มีไหมก็มีพวกนี้ล้วนแต่มี digital marketing ทั้งหมดเลยเห็นไหมครับว่ามันมีตลาดขายของนะครับโดยเฉพาะอะไรครับ TikTok เนี่ยเวลาเราเข้าไปเนี่ยเราก็มักจะเห็นแหละเฮ้ยมีที่ให้ขายนะมีปักตะกร้าบางทีแบบเข้าไปดูคอนเทนต์อ่าพอเราเข้าไปดูคอนเทนต์บางทีก็ต้องแยกว่าเอ้ยอันนี้คอนเทนต์เอ้ยเอาไปมาเอ้ยขายของอย่างเงี้ยเราอาจจะเคยเห็นเห็นบ่อยมากแล้วก็มีการปักตะกร้าไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละครับดังนั้นไอ้ตัว digital marketing จริงๆแล้วมันคือการทำการตลาดชนิดหนึ่งนะครับผ่านสื่อดิจิทัลหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยแทบจะไปในทุกช่องทางนะครับคำว่าการทำการตลาดตัวนี้ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องขายของอย่างเดียวนะอาจจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรโฆษณาก็ถือว่าเป็น digital marketing แล้วนะครับโฆษณาหรือขายของก็ได้นะครับเนาะอาจจะเป็นเราดูแป้นแบบดู YouTube อยู่ดีไม่ได้สมัครพรีเมียมอะวิวดูแป๊บๆเฮ้ยโฆษณามาอีกแล้วอันนั้นแหละคือ marketing ตัวหนึ่งของเขาอะคือ digital marketing ตัวหนึ่งเหมือนกันโอเคไหมดังนั้นถ้าพูดถึง digital marketing แน่นอนครับไม่ใช่แค่การขายรวมถึงการทำโฆษณาทุกสื่อทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับเนาะอ่ะตัวต่อมานะครับ นี่ครับ ตัวมา Digital Fluency ครับ คืออะไร จริงๆมันคือ ทักษะหรือความชำนาญของเรานี่แหละ ที่ เราจะมีความสามารถที่จะรู้ว่าเฮ้ยเราจะเอาเทคโนโลยีตัวนี้ ไปต่อยอดยังไง หรือเราจะปรับตัวยังไงให้เข้ากับ เทคโนโลยีใหม่ๆในปัจจุบันที่จะเกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าถามว่า หลายๆคนอาจจะไม่รู้หรอก ถ้าย้อนกลับไปง่ายๆว่า ทำไมพ่อแม่เราแบบรุ่น ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ปีเนี่ยในสมัยก่อนในยุคที่เพื่อนแบบหรือแต่ละคนเนี่ยเขาไม่มีอินเทอร์เน็ตเล่น แต่ปัจจุบันเฮ้ยบางคนเธออาจจะเคยเห็นเนาะตาม TikTok ว่าเอ้ยมีการถ่ายคลิปทำคอนทงคอนเทนต์เฮ้ยทำไมเขาทำได้อะในเมื่อยุคก่อนเขาไม่มีเลยเขาไม่เคยเรียนรู้เลยเขาไม่เคยรู้จักมันด้วยซ้ำในยุคนั้นแต่ปัจจุบันกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยเขาเล่นเขาใช้งานอย่างเงี้ยบางคนก็ใช้ได้แบบถูกต้องอะนะบางคนก็แบบอาจจะยังไม่ถูกต้องอาจจะหลงเป็นเหยื่อได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับนั่นแหละครับคือลักษณะตัวนี้ก็คือในการที่เราสามารถที่จะรู้จัก เทคโนโลยีใหม่ๆและเราสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับยุคกับสมัยได้นั่นคือคนที่มี Digital Fluency เกิดขึ้นโอเคไหม ถ้าเราไม่สามารถที่จะปรับตัวได้เช่นเฮ้ยเขาแต่ก่อนอาจจะต้องแบบทำอะไรก็แล้วแต่อาจจะต้องเขียนใส่กระดาษนะครับเขียนคำร้องแบบกระดาษต้องยื่นเอกสารนู่นนี่นั่นเป็นกระดาษหมดเลยแต่ปัจจุบันปรากฏว่าหน่วยงานนั้นเขาไม่รับกระดาษเลยเขารับเป็นไฟล์อย่างเดียวเขารับเป็นภาพเป็นเอกสารดิจิตอลอย่างเดียวการเซ็นก็ต้องเซ็นผ่านดิจิตอลอย่างเดียว ดังนั้น ถ้าเราจะต้องไปทำกับเขาแล้วเราไม่ปรับตัวถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับดังนั้นสิ่งสิ่งเดียวที่เราจะต้องทำได้ก็คือเราจะต้องปรับตัวให้เข้ากับอะไรก็แล้วแต่ใหม่ๆอันนี้แหละครับเรียกว่า Digital Fluency นะครับก็คือการปรับตัวการรู้นะครับเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเนาะ อ่ะตัวต่อมานะครับข้อที่แปดนะครับข้อใดครับ ระบุชื่อและก็ประเภท Domain Name ได้ถูกต้องอ่ะข้อนี้ เอานี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน อ่ะข้อนี้นะครับมาดูข้อนี้ Domain Name หรืออะไรพวกนี้ มันเป็นการจับคู่กันแหละแล้วก็ชื่อเว็บไซต์แล้วก็ลงท้ายไอ้ตัวลงท้ายเนี่ยนะครับมันคือตัวบ่งบอกประเภท Domain Name ทีนี้มันมีปัญหาอะไร อ่ามันมี การแชร์กันเกิดขึ้นว่าเอ้ย ในในในตัวเลือกเนี่ยนะครับมันมีอยู่ข้อนี้แหละนะเดี๋ยวนะข้อสององค์กรทางการทหาร .m r mil และ นี่ครับองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร .org ซึ่ง เฮ้ยมันก็ถูกนี่อันนี้ต้องย้ำเตือนก่อนนะว่าไม่ได้เห็นข้อสอบจริงนะครับไม่ได้เห็นโจทย์จริงไม่ได้เห็นตัวเลือกจริงนะครับแต่ว่าเขาบอกมาว่าอย่างเงี้ยว่ามันถามง่ายๆเลยถามว่าข้อใดถูกต้อง นะครับแล้ว มันมีอยู่สองข้อนี้ครับซึ่งในความรู้สึกของคนทำข้อสอบอะเนาะว่าเฮ้ย ไอ้ข้อสองเนี่ยมันก็ถูกนะ .mil มันก็คือองค์กรทางการทหารไงนะครับก็ถูกก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่ หรือสองครับหรือข้อสามครับองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ดอท org ก็ถูกเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรถูกไหมครับดังนั้นข้อนี้ดูเผินๆเนี่ยมันมันมันก็ถูกทั้งคู่แหละนะครับมันก็ไม่ได้ผิดเลยไม่ผิดทั้งคู่นะครับแต่ว่าที่สองอันที่ผิดแน่ๆเลยข้อคือตัวนี้ผิดไปก่อนนะ อ่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าถามว่ามันผิดไหมส่วนตัวนะครับส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ผิดอะไรหรอกไม่ได้ผิดแบบเอ้ยต้องผิดแน่ๆต้องผิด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 นะครับลักษณะนี้ข้อสอบก็ถือว่าเป็นการออกที่ไม่มีความเป็นปรนัยหรือไม่มีคำตอบที่ถูกต้องที่สุดไปเลยหนึ่งคำตอบอย่างเงี้ยนะครับมันค่อนข้างที่จะหาเหตุผลมารองรับค่อนข้างยากแต่ส่วนตัวแล้วคิดว่านะคิดว่าอย่างที่บอกแหละเราต้องเดาใจคนออกข้อสอบว่าตอนที่เขาออกเขาคิดอะไรอยู่ถูกไหมครับเขาคิดอะไรอยู่นะครับ เนาะทีนี้ถ้าจะพูดถึงนะครับถ้าจะพูดถึงตัวเนี่ย องค์กรทหารบางคนบอกว่าเอ้ย เอ็ม ไอ แอล ก็คือทหารทั่วโลกแต่ถ้าจะพูดถึงว่าเอ้ยแล้วถ้าเป็นทหารประเทศไทยล่ะถ้าเป็นของไทยเองเนี่ยมันจะใช้อะไรครับ .mi นะครับแล้วก็ .th อย่างนี้แค่นี้ ถ้าเขาจะเล่นแค่นี้สมมุติว่าเขาต้องการว่าเอ้ยถ้ามันจะถูกต้องถ้าข้อนี้มันจะถูกต้องเนี่ยมันจะต้องเป็น .mi เฉยๆแล้วก็ตามด้วยประเทศมันจะไม่ได้ใช้ .mil แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนื่องจากว่าแต่ก่อนอาจจะเป็นแค่ .mil เฉยๆเพื่อเพื่อเป็นโดเมนเขาเรียกว่าโดเมนเนมสองระดับเนาะแต่อาจจะไม่มีการใช้งานแล้วก็ได้นะครับแต่เป็นแบบนี้แทนทั้งหมดเลยนะครับต้องตามด้วยประเทศแต่ถ้าเป็นลักษณะขององค์กรไม่แสวงหาผลกำไรหรือ .org ตัวเนี้ยยังมีใช้งานอยู่นะครับก็คือไม่ต้องระบุประเทศก็ได้สองระดับยังมีใช้งานแต่ตัวเนี้ยต้องระบุประเทศอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นไปได้ดังนั้นในส่วนตัวนะครับในส่วนตัวนะข้อนี้คิดว่าถ้าจะต้องตอบนะครับ น่าจะต้องตอบข้อสามนะครับเป็นข้อที่ถูกต้องที่สุดย้ำนะครับย้ำเหมือนเดิมว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นข้อสอบและตัวเลือกนะครับควรจะต้องเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ได้เห็นข้อสอบจริงอะเนาะพูดย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกันเราไม่ได้เห็นข้อสอบเราไม่ได้เห็นตัวเลือกไม่รู้ว่า มันเป็นยังไงมันอาจจะมีคำที่เล่นก็ได้เช่นองค์กรแสวงหาผลกำไรหรือเปล่าเขาพิมพ์ว่าองค์กรแสวงหาผลกำไรหรือเปล่าไม่ใช่องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรหรือองค์กรทางการทหารอาจจะเป็นข้อถูกก็ได้เพราะว่าในโจทย์จริงๆเขาไม่มีคำว่าไม่อะไรอย่างเงี้ยคิดออกไหมครับดังนั้น ข้อนี้ก็ถ้าจะต้องตอบสมมุตินะสมมุติว่าโจทย์มันเป็นอย่างนี้เลยไม่ผิดเพี้ยนเลย ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนเลยเป็นโจทย์จริงเลยสมมุตินะครับถ้าจะต้องตอบขอตอบเป็นตัวนี้แล้วกันถูกต้องที่สุดแต่ถ้าเป็นองค์กรทหารนะครับเนื่องจากว่า เป็นเรื่องของความมั่นคงอะเนาะส่วนใหญ่ถ้าเป็นเว็บไซต์เนี่ยถ้าเป็น .mil เราลองนึกนะว่าเฮ้ยถ้าเป็นชื่อเว็บไซต์เนี่ยมันเป็นชื่ออะไรครับ ภาษาอังกฤษถูกไหมครับ เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แล้วถ้าบังเอิญว่าเป็นทหารบกมันใช้ว่าอะไรอะเว็บไซต์ทหารบกไม่รู้แหละสมมตินะเว็บไซต์ทหารบก เอ บี ซี ถามว่า ถ้ามันใช้ตัวย่อหมดเลยทุกประเทศถ้าทุกประเทศใช้ตัวนี้หมดเลยเนื่องจากมันเป็นตัวย่อของคำว่ากองทัพบก คิดออกไหม สมมตินะครับถ้าทุกประเทศใช้ตัวนี้หมดเลยแล้วก็ลงท้ายด้วย .mil หมดทุกประเทศเลยงงไหมเฮ้ยถ้าเราพิมพ์ไปอย่างเงี้ยแล้วสรุปแล้วมันจะเป็นของประเทศไหนอะเชื่อไหมครับดังนั้น โดยส่วนตัวแล้วคิดว่ามันน่าจะต้องมีประเทศต่อท้ายอาจจะเป็นเรื่องของข้อบังคับอะไรสักอย่างก็ได้ว่าถ้าเป็นเว็บไซต์ทางการทหารควรจะต้องมี dot ประเทศเป็น domain name สามระดับ dot ประเทศต่อท้ายนั่นเองนะครับอันนี้เดาใจล้วนๆนะครับเดาใจคนออกข้อสอบล้วนๆแล้วเหตุผล หรือสิ่งที่อธิบายพยายามที่จะเอ่อหาเหตุผลมาเนี่ยก็คือลักษณะการเดาใจคนออกข้อสอบล้วนๆนะครับเนื่องจากว่า อ่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้นะครับว่าเออเป็นอย่างนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ประมาณนี้แหละเนาะนะครับสำหรับข้อนี้อ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับแน่นอนว่าอย่าลืมว่า domain name เนี่ยมันก็ออกวนไปเรื่อยนะครับออกวนไปเรื่อยครับออกวนอยู่แค่นี้แหละบางปีไอ้ปีก่อนๆเนี้ยมี dot อันนี้มา ปีก่อนๆเป็น dot art ครับ dot art ก็คือเป็นอะไรครับเป็นพวกองค์กรวัฒนธรรมศิลปะการออกแบบแฟชั่นแฟชั่นอะไรก็แล้วแต่การออกแบบศิลปะหัตถกรรมการออกแบบอะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวข้องกับศิลปะนะฮะในปีก่อนก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ดังนั้น ก็อีกตัวหนึ่งที่ออกทุกปีนะครับดังนั้นที่ตัวนี้ก็ฝากนะครับถ้า อ่านหนังสือนะครับถ้าสมมติว่าจะอ่านต่ออีกนะครับแล้วก็ฝากตัว domain name ครับออกทุกปีปีก่อนก็ออกนะเรื่องแต่ว่าเป็น dot art เท่าที่จำได้นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ dot art ตัวนี้ออกทุกปีเหมือนกันนะครับลองไปดูเพิ่มเนาะ dot com dot net edu gov อันนี้ก็อย่าทิ้งนะไม่ใช่ว่ามันไม่ออกไม่ไม่ออกสักทีมันอาจจะดูง่ายไปอาจจะดูคุ้นชินไปแล้วไม่ออกแล้วมั้งอะไรเงี้ยไม่แน่หรอกครับ ดูไปก่อน เขาอาจจะหาวิธีใช้คำเล่นคำอะไรก็แล้วแต่ทำให้เนี่ย มันดูเป็นเรื่องของการน่าออกก็ได้โอเคไหมครับอาจจะทำยังไงไม่รู้แหละคนออกข้อสอบเขาก็จะออกของเขาแหละนะครับแล้วอาจจะทำให้มันดูแบบ น่าสนใจเช่นองค์กรรัฐบาลเขาอาจจะไม่ได้บอกว่า เว็บไซต์ในข้อใดเป็นขององค์กรรัฐบาลเขาอาจจะเล่นคำเว็บไซต์ในข้อใดเป็นของ แล้วก็ชื่อหน่วยงานมา แล้วไอ้หน่วยงานนั้นอ่ะเป็นเป็นอะไรล่ะมันเป็นองค์กรของรัฐบาลไหมหรือเป็นสถานศึกษาหรือมันเป็นองค์กรอ่าบริการอันนี้หรือมันเป็นองค์กรพาณิชย์อย่างเงี้ยมันก็จะเพิ่มเลเวลไปว่าหนึ่งเราจะต้องรู้จักองค์กรนั้นก่อนว่าเขาเป็นใคร ใช่ไหมครับองค์กรนั้นเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยเขาอาจจะเพิ่มความยากขึ้นมาเล่นอีกก็ได้นะครับดังนั้นถ้าใครไม่รู้จักองค์กรนั้นก็ เป็นไงครับ ก็อาจจะจบได้เช่นเดียวกันประมาณนั้นนะครับเนาะยังไงเราก็ต้องรู้จักก่อนว่ามันเป็นองค์มันพวกเนี้ยมันเป็นของใครเราจะต้องรู้ก่อน ไอ้เรื่องที่เราจะรู้จักองค์กรที่เอามาเป็นโจทย์หรือไม่นั้นอีกเรื่องนึงนะครับ ค่อยไปว่ากันในห้องสอบว่าเราจะรู้จักเขาไหมอันนั้นอีกเรื่องนึงนะครับแต่ที่แน่ๆเราจะต้องรู้คู่จับคู่มันให้ถูกก่อนนะครับ ว่าโดเมนเนมนี้เป็นขององค์กรประเภทใดนะครับนะอ่ะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับและต้องตอบจากการเดาใจผู้ออกข้อสอบนะครับก็จะเลือกตอบตัวนี้ครับองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ดอท โอ อาร์ จี นะครับ